ตื่นเช้าขึ้นมาก็ได้ยินข่าวโลด คนอวดรวยว่าซั่นวะ ป๊าด ก็นึกว่าเพิ่นรวยแท้เนาะ ขึ้นเครื่องบกเครื่องบินไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่ มีฮอดเครื่องบินส่วนตัว มีกระเป๋าแบรนด์เนมตั้งหลาย ป๊าด เป็นหนี้ โอ้ย นี่ล่ะเนาะ คนเพิ่นว่า ในเชื่อที่ตาเฮาเห็น <laughs> คนแบบนี้ก็มีหลายเด้ประเทศเฮาเนาะ ทั่วโลกพู้นล่ะ มีหลายค่ะ มีหลาย เบิ่งเอา โอ้ย อิหยังเป็นหนี้ตั้ง 60 เป็นหนี้อิหยังมาหลายขนาดนั้น เอาเงินไปเที่ยวไปกิน ยืมเงินคนไปกินไปเที่ยว จั่งซี้ล่ะเนาะ เพิ่นว่าเฮ็ดตัวรวย แล้วก็จนบ่ลง จนบ่ลงแล้วก็แฮ่งแบบว่า คือจนบ่ได้นะคะ เพราะว่าชีวิตเฮ็ดรวยไปแล้ว แต่เวลาบ่มีก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาเฮ็ดเจ้าของรวย เพราะว่ามันเป็นคล้ายๆ ว่าเสพติดนะ เสพติดนะคะ เป็นจั่งซี้ มีคือกันนะคะ มีหมู่คือกัน มีหมู่ เห็นหมู่สองสามคนคือกันค่ะ ไปซื้อ หาเงินมาได้เท่าใดก็ไปซื้อกระเป๋าแบรนด์เนม ไปซื้อนั่นซื้อนี่มาโปะโตเจ้าของ แล้วก็เป็นหนี้ เป็นหนี้ก็บ่ใช้ เขาเอิ้นว่าเสพติด เสพติดความรวย แล้วก็ไปพ้อหมู่ ไปพ้อสังคมที่แบบว่า สังคมที่ไปคบสังคมที่รวยๆ พอเจ้าของบ่มีก็ต้องดันเจ้าของขึ้น ก็ไปหาเงินหาทองมาโปะเจ้าของ เพื่อให้อยู่ในสังคมแบบนั้น